สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เราเห็นข่าวภัยธรรมชาติบ่อยขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ทั้งพายุ ทั้งไฟป่า น้ำท่วม ไม่ว่าจะในฟลอริดา ยุโรป หรือจีน คือความเสียหายมันเยอะมากจริง ๆ
ครับ น่ากลัวมาก
แต่วันนี้เราจะมาคุยกันในอีกมุมหนึ่งค่ะ ที่อาจจะน่ากังวลไม่แพ้กันเลย ก็คือผลกระทบที่มันอาจจะลามไปถึงเรื่องเงินเงินทองทองระบบการเงินโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ เรากำลังจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าclimate risks หรือความเสี่ยงจากสภาพภูมิอากาศ โดยเฉพาะที่เราเรียกว่า physical risks
Physical risk.
ครับ ก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นตรงๆเลย จากภัยพิบัติพวกนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันชี้ว่าความเสี่ยงแบบนี้มันกำลังสะสมตัวอยู่นะ แล้วก็อาจจะสร้างความเปราะบางทางการเงินได้แบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย
งั้นเรามาเจาะลึกกันหน่อยดีไหมคะว่าไอ้ความเสียหายจากภัยธรรมชาติเนี่ยมันส่งผลต่อกันมาถึงภาคการเงินได้ยังไง แล้วตอนนี้พวกสถาบันการเงิน ธนาคารกลางทั่วโลกเขามองเรื่องนี้หรือว่ารับมือกันยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ คือลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ พอภัยพิบัติมันเกิดบ่อยขึ้นแรงขึ้น บริษัทประกันเนี่ยก็เจอค่าเคลมค่าสินไหมมหาศาลเลย
จ่ายไม่ไหวสิคะแบบนี้
ใช่ครับ เขาก็ต้องปรับเบี้ยประกันขึ้น หรือบางทีในพื้นที่ที่มันเสี่ยงมากๆ เสี่ยงซ้ำซาก บริษัทประกันอาจจะตัดสินใจว่าไม่รับประกันแล้วดีกว่า หยุดไปเลย
เอ้า แล้วถ้าไม่มีประกัน หรือว่าเบี้ยมันแพงมากจนคนจ่ายไม่ไหว คนที่จะซื้อบ้านในพื้นที่เสี่ยงๆพวกนั้นก็คงคิดหนักเลยสิคะ หรืออาจจะกู้เงินธนาคารยากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ พอกู้ยากขึ้นความต้องการซื้อบ้านมันก็ลดลง ทีนี้มันก็อาจจะไปกดดันให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่เสี่ยงๆเนี่ยตกลงได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเป็นลูกโซ่แบบนี้นี่เอง
ครับ ซึ่งพอมันมาถึงจุดนี้แหละครับ ที่มันน่ากังวล เพราะมันเริ่มมีแรงกระเพื่อมเข้าไปในระบบธนาคารแล้วไงครับ ธนาคารที่ปล่อยกู้ซื้อบ้านหรือมีบ้านมีอสังหาเป็นหลักประกันเนี่ยก็เริ่มเสี่ยงไปด้วย
อืม ฟังดูแล้วแอบนึกถึงตอนปี 2008 เหมือนกันนะคะ
มีคนเปรียบเทียบเยอะครับ ถึงแม้ว่าต้นตอมันจะคนละเรื่องกันเลยนะ แต่ผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินเนี่ย มันอาจจะคล้ายกันได้ คือความเสี่ยงที่มันซ่อนอยู่ มันอาจจะแพร่กระจายไปในระบบได้เหมือนกัน
โห ถ้าอย่างนั้นพวกหน่วยงานกำกับดูแลเขาก็คงอยู่เฉยไม่ได้แล้วสิคะ
แน่นอนครับ ตอนนี้เราเห็นความเคลื่อนไหวเยอะมากครับ อย่างธนาคารกลางยุโรป ECB หรือองค์กรระดับโลกอย่าง Financial Stability Board ที่เรียกสั้นๆว่า FSB แล้วก็ Basel Committee เนี่ยกำลังเร่งเลยครับ เร่งพัฒนากรอบ
กรอบอะไรคะ
กรอบเรื่องการเปิดเผยข้อมูลความเสี่ยงทางกายภาพเนี่ยแหละครับ คือพยายามทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน ให้แบงก์ต่างๆ สามารถประเมินแล้วก็รายงานความเสี่ยงพวกนี้ได้ดีขึ้น ได้ไปในทิศทางเดียวกัน
แล้วธนาคารกลางใหญ่ ๆ ที่อื่นล่ะคะ อย่างเฟดของสหรัฐหรือที่อื่น ๆ เขาทำอะไรบ้าง
ทางเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยถึงเขาจะไม่ได้อยู่ในเครือข่าย NGFS โดยตรงนะ
NGFS นี่คือ
งานเรื่องนี้กัน แต่ถึงเฟดไม่ได้เป็นสมาชิกเต็มตัว เขาก็ยังให้ธนาคารใหญ่ ๆ ในสหรัฐ ส่งข้อมูลเรื่อง ClimateRisk อยู่นะครับ โดยเฉพาะ physical risk นี่แหละ
อืม
ก็ยังจับตาดูอยู่ ใช่ครับ ส่วน ECB ที่พูดถึงเมื่อกี้เขาก็เริ่มเอาสถานการณ์จำลองภัยธรรมชาติเนี่ยมาใช้ทำ stress test แล้วด้วย
ทดสอบเลยเหรอคะ
ครับ ทดสอบเลยเพื่อจะดูว่าธนาคารต่างๆ เนี่ยจะรับมือไหวแค่ไหน ถ้ามันเกิดภัยพิบัติรุนแรงขึ้นมาจริง
ไม่ใช่แค่ฝั่งตะวันตกนะคะ เหมือนจะเห็นข่าวว่าทางเอเชียอย่างอินเดีย ธนาคารกลางเขาก็มีทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน
ๆ ใช่ครับ ธนาคารกลางอินเดียหรือ RBI เนี่ยเขาสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเลย ชื่อ CRIS หรือ ClimateRisk Information System เพื่อรวบรวมข้อมูลด้านนี้โดยเฉพาะเลยครับ
โห แต่ละที่ก็ตื่นตัวกันน่าดูนะคะ
ครับ แล้วก็เครือข่าย NGFS ที่ว่าไปตอนต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มีสมาชิกเป็นธนาคารกลางกับหน่วยงานกำกับดูแลน่าจะ100กว่าแห่งแล้วนะ 114 แห่งทั่วโลกก็กำลังช่วยกันพัฒนาแนวทางรับมือเรื่องนี้กันอย่างจริงจังเลย แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันยังมีความท้าทายใหญ่ ๆ อยู่
ความท้าทายที่ว่านี่คืออะไรเหรอคะ
ปัญหาหลักๆ เลยนะครับ คือเรื่องข้อมูลกับแบบจำลอง คือแบงก์หลายแห่งเนี่ยยังขาดข้อมูลที่มันละเอียดจริง ๆ ในระดับพื้นที่ หรือที่เรียกว่า granular data ที่จะบอกได้ชัด ๆ ว่า เอ๊ะ ความเสี่ยงมันไปกระจุกตัวอยู่ตรงไหนกันแน่
อ๋อ คือยังไม่รู้รายละเอียดลึกพอ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็แบบจำลองที่ใช้ประเมินความเสียหายเนี่ย มันก็ยังแบบว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นพัฒนากันอยู่ อาจจะยังไม่แม่นพอ แล้วที่สำคัญคือมันยังไม่มีมาตรฐานกลางที่ชัดเจนไงครับ
พอไม่มีมาตรฐานการประเมินมันก็อาจจะต่างกันไป
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะทำให้ประเมินความเสี่ยงต่ำกว่าความเป็นจริงได้ ซึ่งอันนี้น่าเป็นห่วง
ฟังดูน่ากังวลจริง ๆ นะคะ ถ้าเกิดประเมินพลาดไปเนี่ย ความเสี่ยงต่อระบบการเงินโดยรวมมันจะรุนแรงได้ขนาดไหนคะ
มันก็มีหลายมิติครับ อย่างที่เราคุยกันไปตอนแรก คือเรื่องตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะโดนกระทบ แต่ยังมีความเสี่ยงในตลาดตราสารหนี้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะหุ้นกู้บางประเภท อย่างพวก CMBS
CMBS
Commercial Mortgage Backed Securities ครับ เป็นหุ้นกู้ที่มีหลักประกันเป็นพวกสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ อย่างเช่น ตึกออฟฟิศ ห้างสรรพสินค้าอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ลองนึกดูว่า ถ้าเกิดภัยพิบัติรุนแรงจนตึกพวกนี้เสียหาย คนเช่าทำธุรกิจไม่ได้ มันก็อาจจะกระทบกับเงินที่เอามาจ่ายหนี้คืนใช่ไหมครับ ความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้ของหุ้นกู้ CMBS พวกเนี้ยก็จะสูงขึ้นได้
แสดงว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะได้เห็นนโยบายหรือมาตรการกำกับดูแลอะไรใหม่ ๆ ออกมาเพื่อจัดการความเสี่ยงเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยสิคะ
มีแนวโน้มสูงมากครับ อย่าง ECB นี่มีข่าวแว่วๆมาเลยนะ ว่าอาจจะถึงขั้นแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำโดยเฉพาะเลย Chief Hydrologist มาช่วยวิเคราะห์ความเสี่ยงจากน้ำท่วม เพื่อเอาไปใช้กำหนดนโยบาย
โห จริงจังมาก
ครับ แล้วองค์กรอย่าง RWS ก็กำลังผลักดันเลยครับ ให้เอา Physical ClimateRisk เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกรอบนโยบายใหญ่ ในการดูแลเสถียรภาพระบบการเงิน หรือที่เรียกว่า Macro Prudential Framework อย่างจริงจังเลย
สรุปก็คือภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น ถี่ขึ้นเนี่ยกำลังสร้างแรงกดดันใหม่ๆ ให้กับทั้งธุรกิจประกัน แล้วก็สถาบันการเงิน ซึ่งมันอาจจะกระทบไปถึงราคาสินทรัพย์ต่างๆ แล้วก็ความมั่นคงของระบบการเงินได้เลย แม้ว่าตอนนี้ข้อมูลหรือเครื่องมือที่จะใช้วัดความเสี่ยงอาจจะยังพัฒนาตามไม่ทันซะทีเดียว แต่ธนาคารกลางทั่วโลกก็เริ่มตื่นตัวกันแล้ว แล้วก็เริ่มเอาความเสี่ยงนี้มาพิจารณาในการทำนโยบายต่างๆ มากขึ้นนะคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือความเสี่ยงรูปแบบใหม่ที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อเศรษฐกิจโดยรวมได้เลย ถ้าเราปรับตัวหรือว่าจัดการความเสี่ยงนี้ได้ไม่ทันท่วงทีพอ
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ มาตรการต่างๆ ที่ธนาคารกลาง สถาบันการเงินกำลังเร่งทำกันอยู่นี่ มันจะพอไหมแล้วมันจะทันหรือเปล่า ที่จะป้องกันไม่ให้ความเสี่ยงทางกายภาพจากสภาพอากาศเนี่ยมันลุกลามบานปลายจนกลายเป็นวิกฤตการเงินโลกรอบใหม่ หรือว่าความซับซ้อนความไม่แน่นอนของปัญหานี้ มันอาจจะทำให้เรากำลังเดินซ้ำรอยเดิมคล้ายๆกับช่วงก่อนปี 2008 โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวกันอยู่หรือเปล่านะคะ